สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มี ไม่มีสิคลิปนี้จะมา สอนการถอนเงินจากแอปนี้ให้นะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Logo เป็นแอปที่ ช่วยน้องหมา ช่วยน้องหมาแล้วก็ สะสมเหรียญถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ ถอนเริ่มต้นอยู่ที่10 บาท อันนี้ก็เป็นเกม ซึ่งเกมตรงนี้เป็นเกมที่เรา ช่วยน้องหมาไม่ให้โดนผึ้งต่อย แล้วเราก็จะได้รับเหรียญ ซึ่งเหรียญที่ได้รับอ่ะ มันจะเป็นเหรียญที่ ใช้สำหรับการอัพฐานนะคะ ไม่มีส่วนในการ ถอน ขออีกรอบหนึ่งสิ จะได้ไหม ซึ่งการถอนมันจะมีช่องอีกอันหนึ่งที่สำหรับสะสมเหรียญ เดี๋ยวขอ มันต้องได้สิ อุ้ย สั้นไป <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ พอไหมอ่ะ ขออีกรอบนึง ยังเหลือ อีกอันนึง คือ มัน ถามว่าแอปเนี้ยโอเคไหม ส่วนตัวนุ่นก็มองว่าแอปเนี้ยโอเคอยู่ แต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ เพราะว่า เราอุตส่าห์ไปปล้นเหรียญได้ใช่ไหม แต่ว่าเหรียญที่เราได้อะมันไม่สามารถสะสมเอาไป มันไม่สามารถสะสมเอาไปเพื่อที่จะถอนได้ เพราะว่าการถอนเงินน่ะ เขาจะใช้เหรียญตรงเนี้ย เหรียญในภารกิจประจำวันเนี่ยค่ะ เขาจะมีภารกิจประจำวันบอกว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วเราจะได้รับเหรียญตามนี้ ถือว่าวันหนึ่งได้เหรียญเยอะอยู่นะคะ ถือว่าวันหนึ่งได้เหรียญเยอะอยู่ก็ลองดู ส่วนการถอนมันจะมียอดถอนที่ว่าเป็น 2,000 แล้วก็การถอนที่เป็นขั้นต่ำ10 บาท ซึ่งในคลิปที่แล้วนุชก็บอกไปแล้วนะคะว่าการถอนน่ะ ถ้ามันเป็น 2,000 น่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวนุชมองว่ามันยาก จริงๆ ไม่ใช่ว่ายากยากแบบเฉยๆ ยากจริงๆ แต่ถ้าเป็นการถอนขั้นต่ำที่ว่า10 บาทอ่ะ อันนั้นน่ะถอนได้แน่ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถอนให้ดู การถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ วันนี้มียอดอยู่ที่ 33 บาท 31 สตางค์ ก็เดี๋ยวจะถอนเข้า True Money Wallet นะคะ ในการถอนเงินของแอปก็คือตรงนี้ที่เขียนว่าถอนออกทั้งหมด เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะคะ โอเค ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันถูกต้องนะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าถอน กดยืนยัน เสร็จแล้วกดที่คำว่ายินดีรับ ยินดีรับ หลังจากนี้เราก็ลองเงินเข้า อันนี้ประวัติ 33 บาท 32 สตางค์ ยอดเงินนุ่นไม่แน่ใจว่าระหว่างตัดต่อมียอดไหม ถ้ามียอดเข้าก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านข้าง แต่ถ้าไม่มีก็ รอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการถอนเงินให้ดูนะคะว่ามันรอนานแค่ไหน การถอนเงินของแอปก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เติมเงินสำเร็จ 33 บาท 32 สตางค์ ก็เท่ากับว่าตามที่เขาบอกเลยค่ะว่าการจ่ายเงินของเขาเขาจะจ่ายภายใน 1 นาทีถึง 24 ชั่วโมง นี่สถานะคือถอนสำเร็จ ก็ รอไม่นานนะ รอไม่นานก็ได้รับเงิน ใครที่ชอบเกมที่ จ่ายไวก็แนะนำตัวนี้ ใครที่เป็นสายเกมก็มีเกมให้เล่นเยอะอยู่เลือกเอาละกันละค่ะว่าเราชอบเล่นเกมแบบไหน แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมก็ทำแบบสอบถามก็ได้ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรอยากสอบถามเรื่องไหนที่มันเร่งด่วน คอมเมนต์มาแล้วนุชไม่ตอบก็ทักไปสอบถามที่ ID Line ที่ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปได้ ส่วนเมนูอื่นๆหรือเกมอื่นๆก็เข้ามาดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการสอนการถอนเงินของโลโก้ว่าแอปนี้เข้าใจจริงได้ฟรีได้ง่ายแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ใครสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ